บ้านนี้ผีดุ คืนนี้เสนอ เงินในปากผี
ลุงคง ยังไม่นอนอีกแล้วเนี่ยฮะ จะ3 ทุ่มแล้วยังนั่งตาใสอยู่แบบนี้ฮะ
อ้าวก็ข้ามันเป็นสัปเหร่อเฝ้าศพเขา แล้วจะให้รีบนอนไปไหนวะเองนี่โอ้บ้าแล้ว
เจ้าภาพเขากลับไปหมดแล้ว ลุงก็หมดหน้าที่แล้วไม่ใช่เหรอ
เจ้าภาพเขากลับแล้วก็จริงแต่ว่าข้าไม่หน้าที่เฝ้าศพมันเป็นหน้าที่เว้ยยังไม่หมดหรอก
ผมนึกว่าสัปเหร่อเนี่ยแค่ดูแลเรื่องเผาศพ กับคอยนำไหว้พระตอนพระสวดต้องเฝ้าศพด้วยเหรอลุง
ก็ต้องทำหมดนั่นแหละมันเป็นหน้าที่เข้าใจไหมหน้าที่อ่ะ
นี่ ลุงคง ถามจริงๆเถอะลุง ลุงทำหน้าที่นี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
มันก็ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอ่ะนะเอ็งคิดดูสิมันกี่ปีมาแล้ว
โอ้โห นี่ลุงอายุน่าจะสัก70ได้ละมั้งเนี่ยแบบนี้ก็ทำหน้าที่สัปเหร่อมา40 กว่าปีได้ไหมลุง
47 ปีเต็ม
ฮะโอ้โหทำมาก่อนผมเกิดซะนี่
ใช่
แล้วแบบนี้ลุงได้เงินเดือนหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่มีเงินดาวเงินเดือนหรอกมีศพก็ได้เงินค่า นำไหว้พระกับค่าเผาไม่มีศพก็ไม่มีเงิน
พักนี้มีศพเข้าบ่อยไหมลุง
เดือนนี้ก็มีแค่ศพนี้นี่แหละนะ คนเป็นไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยตายกันเลย อ้าวหัวเราะไอ้นี่
คนอื่นเขาไม่อยากให้ใครตาย
อ้าว
แต่ดูลุงนี่อยากให้มีคนตายนะเนี่ยฮะ
เอา ก็ใช่นะสิเว้ยอาชีพยังข้าคนไม่ตายมันก็อดตายกันพอดีอ่ะ
แต่ศพนี้เนี่ยได้ข่าวว่ารวยนะลุง
เมียเฒ่าแก่ร้านทองตลาดนี่เอง น่าสงสารอายุแค่30ต้นๆนะก็มาตายซะงั้นอ่ะ
ใช่ลุง ผมเคยเห็นในตลาดนะโอ้โหสวยจำเลยล่ะ
สวยก็เท่านั้นนะ ตายแล้วก็นอนลงเหมือนกัน
ศพนี้นอนลงเย็นหรือลงไม่เย็นล่ะลุง ผมเห็นแต่ตอนใส่โลง สวยอยู่ตอนนั้นนะ หน้านี่หุ่นนี่นั่งแบบยังอายเลยนะ เท่าแก่คงจะรักมากอ่ะ เห็นเอาเหรียญ10ใส่ตั้งหลายอันเนี่ย
เขาก็ใส่เท่าจำนวนอายุผู้ตายนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นในปากเนี่ยก็มีเงิน30กว่าบาทใช่ไหมลุง
เขาไม่รู้นะเขาไม่เห็นตอนเขาเอาใส่ปากอ่ะ
แต่ผมเห็นนะ
เหรอ
แล้วศพเนี่ย เขาใส่ลงแบบไหนเหรอลุง
ก็โลงเย็น เก็บรักษาสภาพศพไว้ดีที่สุดเลย
ฉีดยาเปล่าเนี่ย
ถ้าเท่าแกไม่ยอมให้ฉีดยา บอกว่าผู้ตายสั่งไว้ใส่โลงเย็นแล้วก็ไม่ต้องฉีดยาฟอร์มาลีนก็ได้
งั้นก็แสดงว่าศพเนี่ยยังสวยแจ่มอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมลุง
ก็คงงั้นนะ
ลุง กินเหล้าแก้เบื่อกันหน่อยไหมเนี่ย
ก็ได้ตอนนี้เขากินแกล้มไปแล้ว
ผมเนี่ยเอาติดไปจากงานแต่งตอนหัวค่ำนะ1 แบนนะลุง
เอาสิวะแหม กำลังเปรี้ยวปากพอดีเลย
นี่ลุงถามหน่อยเถอะ หมาหอนแบบนี้ทุกคืนไหมเนี่ย
ไม่หรอกบางคืนมันก็เงียบหายหัวกันไปไหนหมดไม่รู้บางคืนแหม หอนกันยังก็มีมหรสพอ่ะ
เห็นเขาว่า หมามันหอนเนี่ยเพราะมันเห็นผี จริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้สินะครับไม่ได้เป็นหมานี่หว่า <laughs> ทีกาแล้วเว้ย
โอ้ยแป๊บเดียวเหล้าหมดแล้ว ยังไม่ทันรู้สึกอะไรเลยเนี่ย
<laughs>
นี่ลุงมีเงินเปล่าเนี่ย
อ้าวไอ้นี่
อ้าวมันหมดแล้วเหล้า ไปซื้ออีกสักขวดดีกว่านะลุงนะ กินเหล้ากับลุงนี่มันสนุกดี ฉันอยากกินต่อลุง
ไม่มีสักกระแดงเดียวว่ะ
โถ่เอ้ย
ข้าเฝ้าศพได้ตอนเผานู่นละนะ นี่เข้างานคืนแรกก็คงอีกนานนะกว่าจะได้
งั้นเอาแบบนี้ไหมลุง
เอาแบบไหนอ่ะ
ไหนๆเราก็อยู่กันแค่2 คนแล้วนะ นี่ก็เด็กแล้วด้วย ถ้าลุงอยากมีเงินซื้อเหล้าเนี่ย ฉันมีข้อเสนอนะ
ฮะข้อเสน
ใช่
ออะไรของเองอ่ะ
เราก็ไปเอาเงินในปากศพมาใช้กันดีไหมอ่ะ
ฮะ
ไหนๆศพก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะลุง
เฮ้ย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 เอ็งคิดพิเรนพิเรนมันจะเดเหรอวะ
ดีดิ
ข้าทำหน้าที่นี่มาหลายสิบปีไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเรื่องแบบนี้เลยนะเว้ยฮะ
โธ่ลุง ฉันไม่พูดลุงไม่พูด ไม่มีใครรู้หรอก อีกอย่างเงินนั่นก็เผาทิ้งเปล่าๆเราเอาเงินเนี่ยไปซื้อเหล้ากินกันดีกว่านะลุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้างั้นเอ็งอย่าปากเปราะไปนะเว้ยใครรู้มันจะไม่ดีนะเว้ย
ตกลงลุง งั้นรีบไปเถอะ ได้เงินแล้วนี่ฉันจะรีบไปซื้อมาให้นะลุงนะ โอ้โหลุง ศพยังจำอยู่เลยอะ เหมือนหลับตาเฉยๆ สวยสดเหมือนยังมีลมหายใจไม่มีผิดเลยอะ
ก็สิวะ ก็เธอเพิ่งตายวันนี้ไงอยู่ในโรงเย็นแบบนี้มันก็ต้องสวยเป็นธรรมดาล่ะอ่ะเร็วๆเข้าข้าส่องไฟเปิดโลงให้เอ็งไปอ้าปากศพเอาเหรียญออกมาให้หมดเลยนะ
ตกลงลง โอ้โห ดูหน้าอกหน้าใจสิแหม
เฮ้ยมันจะดูอยู่นั่นแหละ
สวยจริงๆนะลุง สุดยอดสุดยอด
ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไม่ต้องพูดมากไอ้ทะลึ่งรีบๆเอาเหรียญแล้วไปกันเร็ว
มันน่าจริง โถ่เอ้ยลุงไม่น่าเร่งผมเลย เมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นเมียเท่าแก่ร้านทองคนนี้ทีไรนะ ผมเก็บเอาไปฝันทุกทีลุงแหม เสียดายนะลุงนะ
อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องพล่ามแล้วรีบไปเถอะ
อ่ะไปก็ได้ ได้มากลมหนึ่งนะลุงนะ แบบนี้กินกันสว่างคาตาได้เลยอ่ะ
ดีเว้ยข้าก็เบื่อเบื่ออยู่พอดี อยากมีเพื่อนนั่งกินแบบนี้มานานแล้ว
ว่าแต่ลุงอะมีเมายังไงเนี่ย
ไม่เมา
ไม่เมาอะ
นะ ไม่เมาไม่เมา
เหรอ
ข้าเป็นคนคอแข็งอะ แค่นี้ไม่หือไม่อือเราเว้ย
โอ้ยไม่เมาอะขนาดไม่เมาอะเนี่ย
ไม่เมา ไม่เมาเว้ยไม่เมา
แต่ลุงกินไปเกือบครึ่งกลมแล้วนะเพียวๆด้วยอ่ะ
แค่นี้สบายมากข้าไม่เมา
ไม่เมา
ไม่เมาไม่เมา
แน่นะลุงนะ
แน่
เออไม่เมา เนี่ยลุง
ถามอีกแล้วไอ้นี่ถามจริง
ฉันว่าฉันแม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
พูดยังไงอ่ะ ก็ไม่ต้องพูดพูดอะไรแปลก
ลุง
ๆอะไรอีก
รอฉันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันมา
อะไรไปไหนอ่ะ ไอ้นี่พูดแปลกๆมันจะไปไหนของมันวะ
โอ้โห ชอบที่สุดเลย แหม โอ้ย โอ้ยสุดยอดจริงๆอ่ะ อ้าย
เฮ้ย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 เอ็งไปทำอะไรมาวะหายไปตั้งนานสองนานเนี่ยเอ็งเนี่ย
ฉันก็ไปดูศพเมียเฒ่าแก่ร้านทองมาสิลุง แหมบอกตรงๆนะลุงนะ สวยจริงๆสาวๆนี่ยังโซ่ไม่ได้เลยลุง
เฮ้ยไอ้มาไอ้นี่บ้าแล้วไปยุ่งกับศพ อย่าบอกนะว่าเอ็งไปทำอะไรกับศพอะฮะ
ไม่ได้ทำอะไรฉันไปยืนดูเฉยๆลุงแหมฉันก็ไป
เฮ้ย ข้ารู้นะไม่ต้องมาโกหกฮะไอ้บ้านี่ใครรู้เป็นเรื่องใหญ่แน่เลย
มอง เออแม่ลุงฉันไม่ได้ทำอะไรนะฉันแค่ไปเอาเงินในปากผีเท่านั้นเองอะลุงไม่พูดผมไม่พูดแล้วใครจะรู้เรามาทำอะไรฮะ
ไม่เอาไม่เอาชักไม่ดีแล้วเรื่องเลยเถิดแบบนี้ไม่ดีแง่ๆเลย
โธ่ลุงทำกลัวไปได้ กินเหล้าต่อดีกว่า อย่างที่ลุงบอกลุงนั่นแหละ ลุงไม่พูดฉันไม่พูดชาตินี้นะไม่มีใครรู้เรื่องของเราแน่ๆว่าเราไปเอาเงินปากผีมา
อะไรที่มันเกิดขึ้นคืนนี้ก็ขอให้มันจบแค่คืนนี้แล้วกันนะอ่ะ ตอนนี้เรามาดื่มกันต่อดีกว่ามา
อ่ะชนแก้วลุงชนแก้วหน่อย
ชนแก้วกันเลยชนแก้วกันเลยเอาดื่มซะ
อืมอ่า
เฮ้ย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 ใครมาวะเอ๊หรือว่าข้าเมาจนตาลายไป ไหนเอ็งรู้หน่อยไว้ใจใครมา เห็นไหมใครมา
โอ้ ยจริงด้วยลุง ไม่สาวที่ไหนไม่รู้เนี่ยมาหาลุงเนี่ย
นะสาวเหรอ ไหนวะ โอ้โหสวยซะด้วย เอ๊ะดึกดื่นแบบนี้มาเดินแถวนี้ทำไมกันเนี่ย
นี่ลุง ฉันชวนมาร่วมวงเหล้าดีกว่านะลุงนะ
ก็ดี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 
แหม
มาเป็นเพื่อนกันหน่อย
สวยจริงๆนะแหมเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวก่อนนะลุงนะ
ได้ได้ได้งั้นเนี่ยใครจะเรียกก็ได้เอามานี่นางหนูมานั่งคุยกันก่อนหนูจ๋า
จำข้าไม่ได้เหรอ
หนูบ้านอยู่แถวไหน ลุงแก่แล้วตาก็ไม่ค่อยดีจำไม่ได้หรอก อ่ะไอ้จ้อยทำไมเอ็งนั่งตัวแข็งตาเหลือกแบบนั้นวะฮะเป็นอะไรฮะ
จำข้าไม่ได้เหรอไอ้แก่ ก็คนที่เจ้าไปเอาเหรียญในปากมายังไงล่ะ
นี่เฮ้ยนี่เอ็ง เป็น ผีแล้วเนี่ย ยงแล้วโอ้ย
ข้าจะเอาชีวิตพวกเจ้า อย่าอยู่เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย อยู่ไม่ได้แล้วลุงลุงคงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยลุง
ช่วยยังไงอ่ะ
จะไปไหนล่ะ ก็ไหนบอกว่าอยากจะได้ข้าเป็นเมียไงล่ะ มาสิ มาอยู่กับข้า
อย่าอย่าอย่า ได้โปรดเถอะ
เออ
ฉันกลัวแล้ว
ไอ้จ้อยระวัง
ฉันกลัวฉันจะไม่ทำอีกแล้วนะ อย่าอย่า
โอ้โห โอ้โหไอ้จ้อย
เจ้าก็ต้องตาย เจ้าเอาเงินในปากข้า ข้าจะหักคอเจ้า
อย่าก็ กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วก็กลัวแล้วต่อไป ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ว่าชีวิตข้าเถอะข้ากลัวแล้วอย่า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 
จงไปอยู่กับข้าในนรกให้หมดเลย